อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระที่เคารพ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวัน ที่พระครูประหลัด ท่านพระครูประหลัดทวีธรรมเทโว ท่านทำทักษิณานุปทาน ให้กับบุพการีชนของท่าน ให้กับหลวงพ่อ กิติวุฒโธ ให้กับโยมพ่อโยมแม่ของท่านที่เสียไปแล้ว ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน นึกถึง บุพการีชน ผาสุกวนิช เจริญรุ่งเรืองอยู่ได้ งดงามอยู่ได้ สวยงามอยู่ได้ ก็ เพราะ ท่านพระครูประหลัดทวีธรรมเทโว ดูแลทุกอย่างสวยงาม ศูนย์ เยาวชน คือพัฒนาเยาวชนใครเข้ามาที่เยาวชนหนึ่ง ต้องรัก สะอาด ต้องเป็นคนที่เนื้อตัวสะอาด เสื้อผ้าสะอาด เครื่องมือเครื่องใช้สะอาดสะอาด นอกจากนี้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนมุ้งต้องสะอาด ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องท่าต้องสะอาด ไม่ว่าจะเป็นต้องห้องครัวต้องสะอาด ห้าห้อง ชีวิตเนรมิตวินิสัย ห้องน้ำก็ดี ห้องครัวก็ดี ห้องนอนก็ดี ห้องทำงานก็ดี ต้องสะอาด มันเป็นแบบอย่างของชีวิต เพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ นั่นก็คือว่าศูนย์เยาวชน ฝึกคนให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบ วางของเป็นระเบียบ เรียบร้อย จากเล็กไปสู่ใหญ่ จากเตี้ยไปสู่สูง ทำความมาเรียบร้อยดูดีโดยประการทั้งปวง เรียบร้อยสะอาด เรียบร้อยดูดีดูคาใดก็ดี เข้าห้องน้ำ ทำธุระเสร็จแล้วต้องหันกลับไปดูว่าเอ๊ะ เรากดน้ำหรือยัง ทำความสะอาดหรือยัง เราเช็ด ไม่ว่าจะเช็ดโถ เช็ดอ่างล้างหน้าหรือยัง ทำเกิดความรู้สึกสวยงามโดยดีโดยประการทั้งปวงหรือยัง เป็นที่มาของศรัทธาดังกล่าว วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ทวี ธรรมเทโว พระเถระผู้เป็นที่รัก พระเถระ ผู้เป็นที่นับถือศรัทธาต่างๆ ของพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดทวีธรรมเทโว จงสง่างาม ในฐานะ สมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระเดชพระคุณนอบน้อมนุ่มนวลน่ารักหนักแน่นอยู่แล้ว พระเดชพระคุณเป็น สมณะสักยบุตร หมายถึงว่าพระผู้ เป็นบุตรเป็นโอรสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติธรรมด้วยความใสนิ่มเย็นเบาสบายเสมอ วันนี้ เป็นวันไถ่ชีวิตโค จำนวน มาก รวมแล้ว 160 กว่าตัวตั้งแต่ทำบุญมา นอกจากนี้แล้ว เป็นวันที่พระเดชพระคุณ ทำสังฆทานใหญ่ ถวายพระเถรานุเถระผู้มาจากทิศทั้งสี่ ในฐานะที่ นับถือศรัทธา หลวงพี่ทวีโดยตลอด ขอหลวงพี่ทวี มีความสุขกาย มีความสุขใจ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโยหิตัง สมหวังกันที่